ครับก็ สวัสดีด้วยนะครับผมก็พบกับผมบูม channel นะครับผมโอเคนะครับก็ อ่าคลิปนี้นะครับก็สวัสดีเดือนใหม่ด้วยเนาะนี่คือคลิปแรกของเดือนกันยายนนะทุกคน นะครับผม ก็ อีกไม่กี่วันก็จะครบสามเดือนแล้วเนาะกับทำช่องใหม่เนาะทุกคน อีกประมาณสิบเอ็ดวันเนาะอืมนะครับ อาจจะเสียงไม่ค่อยดีหน่อยก็ขออภัยด้วยเนาะเพราะว่า คือ ก็คันคอคันคอด้วยแล้วก็เออไม่ค่อยสบายด้วยเนาะก่อนนั้นนะก่อนสิ้นเดือนเนี่ย นะครับ อืมแล้วอาการมันเปลี่ยนด้วยล่ะเนาะทุกคน ก็ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยในแล้วกันนะครับผม ขออภัยด้วยนะที่ผมแชร์รอบใช้ร้อยรอบดึกนะทุกคน ครับ ถ้าผมไม่ได้เว้นไปบ้านใครอ่ะ ผมไม่ได้ไปหาใครก็ขออภัยด้วยเนาะ คือ บ้านไหนที่ว่าเอาประแจบ้านนี้เอาประแจบ้านผมออกไปแล้วแหละ ก็ ผมไม่สนใจหรอกเรื่องประจงประแจอะไรเงี้ย ใครเอาผมช่องผมเอาออกเอาเอาออกไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเนาะ ผมไม่สนใจหรอกเรื่องเนี้ย นะครับ นะถ้าไม่ได้บ้านใครก็อย่าอย่าน้อยอย่าน้อยใจผมนะขออภัยด้วยนะทุกคน นะครับเพราะว่า คือผมต้องเข้าใจว่าผมมาอาจจะไม่ค่อยสะดวกไปไปหาใครก็ขออภัยด้วยนะทุกคน อืมเว้นน้อยไปหน่อยหรือเว้นน้อยมากก็ขออภัยด้วยนะทุกคน อย่าว่ากันนะทุกคน เออประแจออกก็ ผมไม่ซีเรียสหรอกเรื่องประตงประแจบางบางบ้านก็เอาออกเลยนะเพราะผมไม่ได้ไปหานาน นะครับ ก็ผมไม่สนใจหรอก ผมไม่ให้ราคาด้วยจะบอกไว้ให้ ผมไม่ให้ราคาหรอก นะครับผมเป็นคนพูดตรงนะนะครับผม โอเคนะครับก็มา มาขอบคุณทุกคนจริงๆเนาะขอบคุณสั้นๆเนาะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมทุกคนทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจผมเนาะ นะครับ ก็ที่มามาเนี่ยผมจะแชร์มาราธอนหน่อยในช่วงเนี้ย นะครับรอบดึกอย่างเดียวเลยเนาะ ผมตอนนี้ผมเลิกแชร์ไปแล้วนะตอนนี้คือช่วงช่วงประมาณบ่ายๆเที่ยงๆอย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่าผมจะได้ไปหาบ้านคนอื่นบ้าง นะครับผม โอเคนะก็จะมาเล่าให้ฟังกับเรื่องช่วงมีปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมานะทุกคน นะครับ อ่ามาเริ่มต้นที่กลุ่มของ Messenger เลยนะทุกคน คือเอาใจจริงนะผมก็อยากจะคุยนะกับคนในกลุ่มนะทุกคน ป้องกันเรื่องข้อมูลรั่วไหลนะครับทุกคน นะครับ อ่า ด้วยความที่ว่าโน้ตบุ๊กผมนะ ขออภัยกับคนในกลุ่มทุกคนเลยนะ เอฟ ซี วาย ที ดี ทุกคนเลยนะครับ ที่ อ่าไม่ได้เข้าสายโทรคุยในกลุ่ม Messenger เนาะ นะครับ มีโอกาสจะไม่ได้เข้าสายอีกเลยเนาะ นะครับ แล้วเราดู งานเกษียณของท่านเปาค่อยว่ากันเนาะทุกคน เพราะว่า คือโน้ตบุ๊กผมอะไม่มีกล้องนะครับ ไม่มีกล้องเว็บแคมนะครับ อ่า ไม่เหมือนของคุณคิดมาทีทีกับคุณเต้เนาะ ที่เขามีกล้องนะกล้องเว็บแคมอะเปิดหน้าได้อะไรเนี่ยเนาะ นะครับ โอเคนะครับก็ อ่ะมันตรงที่ข้อเสียของ มีโอกาสจะแบบ รอหนาถอยหลังเนาะเรื่องของ อ่างานเกษียณท่านเปาเนี่ยเพราะว่า อนาคตไม่แน่เดี๋ยวจะ ก็ไม่น่าจะอยู่ในกลุ่ม Messenger แล้วเนาะทุกคน นะครับ ขออภัยกับคนในกลุ่มเลยเนาะที่ผมไม่ได้เข้าสายเนาะอันนี้คือเอาคนในกลุ่ม Messenger ก่อนเนาะทุกคน เพราะด้วยความที่ว่าอย่างท่านแจ้เงี้ย เขามาคุยกับผม อ่าเขามาคุยกับผมในเอ่อบนเวที StreamYard แต่ที่ไปแขวนบ้าน ล่าสุดนี้มั้งบ้านพี่อีแต่สาวไทยนะครับ โอเคนะก็ขออภัยด้วยอาจจะเสียงเบาไปหน่อยเพราะว่าคือเสียงไม่ค่อยดีไงมีหวัดไง คันคอด้วยประเด็นอะเราไม่ได้กินน้ำเย็น ก็กินเยอะไม่ได้ไงขออภัยด้วยเนาะทุกคนอากาศมันเปลี่ยนไง โอเคครับก็ น่าจะเป็นอันนี้ล่าสุดเลยนะของท่านแจ้ ในคลิปนี้มั้ง อันนี้เลยนะที่ท่านแจ้คุยกับผมล่าสุด นะครับ อ่าโอเคเอาเรื่องแรกก่อนเลยอันเนี้ย กล้องเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะครับ อ่า อ่า <coughs> ขออนุญาตไปเปิดเผยกลุ่มนะเพราะว่าเดี๋ยวกดผิดกฎ โอเคนะก็อันนี้เข้าไปที่เฟซผมแล้วแต่ว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ต้องแอดเฟซบุ๊กมานะทุกคน อันเนี้ย อันนี้คือโทรคุยในกลุ่ม Messenger เนาะทุกคน อันนี้เป็นมือถือนะครับผม ที่สาเหตุส่วนหนึ่งก็ว่าโต้นั้นอยู่ข้างนอกก็จริงนะครับออกไปข้างนอกด้วยอะไรอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ แต่ว่าก็ว่าเนี่ยโอเคจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงแบบ ไม่ได้เข้าสายนะทุกคนในกลุ่ม Messenger เนาะ อันนี้มือเอากลุ่ม Messenger ก่อนอ่ะอันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเนี่ยคือปุ่มโทรเนาะ มันโทรได้ตามปกติเห็นไหม เห็นไหม อันนี้เข้าไปที่เฟซตัวเองก่อนเนาะทุกคน เนี่ย มันโทรได้ตามปกติ อันเนี้ยกดปุ่มโทรได้อย่างเดียวนะครับผม โอเค แล้ว คืออย่างกรณีของคนในกลุ่มเนี่ยเขาเขาวิดีโอคอลนะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เนี่ย อันนี้คือวิดีโอคอลนะทุกคน ก็ขออภัยกับคนในกลุ่มของแชทด้วยนั่นเองไหมมีปัญหาครับผมนี่ครับไม่สามารถเชื่อมต่อกับกล้องหรือไมโครโฟนของคุณได้ ทางออกเดียวนะถ้าจะเข้าสายคือต้องโทรคุยในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งโทรศัพท์มือถือผมเนี่ยที่เปิดรูปภาพไปตะกี้เนี่ยเอ่อโทรคุยในกลุ่ม Messenger เนี่ยเพราะว่า โทรศัพท์มันเครื่องมันร้อนไงครับร้อน โทรคุยไปนานๆร้อนจีเลยนะครับผม ขนาดแบบไปขึ้นไปห้อย อ่าไปไปห้อยบน StreamYard เนี่ย ร้อนจีเลยโทรศัพท์ผมร้อนมาก นี่ขนาดถอดเคสโทรศัพท์แล้วนะเนี่ยเห็นไหมมีปัญหา ก็ขออภัยกับคนในกลุ่มทุกคนเลยเนาะที่ผมไม่ได้เข้าสายเนาะ อันนี้มีความเป็นไปได้ว่าท่านแจ้เขาคิดถึงผมไง เขาเลยมาคุยกับผมใน StreamYard แทนนะครับ อันนี้คืออันนี้คือโทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้ StreamYard ในมือถือเนาะ <coughs> แต่ว่าข้อจำกัดคืออันนี้ปัญหาใหญ่คือ อันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับกลุ่ม Messenger เนาะทุกคน โอเค อันนี้คือเล่าให้ฟังทุกคนเฉยๆนะว่าทำไมแบบอันนี้เนาะ แต่ว่าคงเลิกอัดคลิปไปนานแล้วเนาะ ก็แบบ เลิกอัดคลิปไปตั้งนานแล้วเนาะแบบโอ้คุยในกลุ่มเนาะ โอเคนะก็ด้วยความที่ว่ากฎกติกาใหม่ อันนี้คือ StreamYard นะมาคุยต่อเลย อันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เขาเอ่อทุกบ้านเลยที่รับผมขึ้นบนเวทีเนาะ อันนี้เนี่ย แชร์มาไลฟ์สองเดือนแล้วเนาะทุกคน ปรากฏว่านี่คือเวอร์ชันมือถือเนาะ อันนี้ไม่ได้แชร์หรอก แต่ว่าภาพภาพตัวอย่าง ปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องของ มีปัญหาเรื่องของเครื่องร้อนดี ด้วยความที่ว่าโน้ตบุ๊กผมไม่มีกล้องนะครับผม ไม่มีกล้องอะ นี่ครับผม อันนี้คือ StreamYard ในโน้ตบุ๊กผมนะครับ พอไม่มีกล้องเนี่ย เข้าสายไม่ได้เลยทั้งกลุ่ม Messenger แล้วก็ StreamYard เลย เปิดหน้าไม่ได้ใน StreamYard เลยนะครับ นี่ครับผม หน้าจอมืดตึ๊ดตือเลยครับผม เข้าเปิดไมค์จิ้มไมค์ไม่ได้เลยนะครับผม นี่ครับ เปิดกล้องไม่ได้เลยนะครับ ก็ ตอนนั้นที่แชร์บ้านล่าสุดบ้านของพี่พี่อีทสาวไทยกับบ้านพี่วันเนี่ย ก็หลังจากที่เจอเหตุการณ์ร้ายๆเนาะกับเรื่องของสิบแปดบวกเนาะที่มันมีคนที่ไม่หวังดีฝรั่งฝรั่งเนี่ย มาแบบมามาโชว์สิบแปดบวกอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับผม <coughs> ก็ โชว์โชว์แบบไม่เหมาะสมเนาะทุกคน นะครับ จุดๆๆแล้วกันเนาะทุกคน นะครับ ก็จะเลยทำให้ต้องยืนยันตัวตนไงยืนยันตัวตนเลยครับ ทุกบ้านเลยมั้ง <coughs> อย่างอย่างอย่างที่แชร์ล่าสุดบ้านที่ทำใส่เนี่ยบอกให้ลูกโดมเนี่ยไปเปิดหน้าใช่ไหมเออใช่ นี่มีปัญหาครับผม เปิดหน้าไม่ได้ก็ขออภัยด้วยเนาะมีคนมาถามผมว่าเออเปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อยคือหลายคนเนี่ยมาบอกผมว่าเปิดหน้าหน่อย แต่ความจริงแล้วที่มาขึ้นห้อยแขวน StreamYard เนี่ยขึ้นมาห้อยแชร์ไลฟ์เนี่ยอันนี้คือโน้ตบุ๊กผมนะ โน้ตบุ๊กผมไม่มีกล้องนะครับ อ่า คุณไปดูคลิปนี้ได้เลยนะ ผมอธิบายไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเนาะ ไม่มีกล้องเลยนะครับผม นี่แหละคือนี่คือสาเหตุที่ทำให้มีโอกาสจะ มีโอกาสจะเลิกแชร์ไลฟ์ในอนาคตนะครับ แต่ตอนนี้ยังแชร์อยู่เนาะ แชร์ไลฟ์อยู่ อย่าใช้เอาที่สนุกแล้วกันเหมือนเดิม สุดท้ายต้องมาเปลี่ยนอวตารเห็นไหม อวตารเนี่ย ต้องไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อย่างเดียวเลย รูปโปรไฟล์ รูปหล่ออย่างเดียวเลยอวตารเนี่ย StreamYard เนาะ เพราะว่ากล้องมันมีปัญหาไงครับ StreamYard เอ่อโน้ตบุ๊กผมไม่มีกล้องไง ไม่มีกล้องเว็บแคมครับผม ไม่เหมือนคอมของเอ่อคนในกลุ่มเนาะ อย่างของ อ่าคุณลาเต้กับคุณคิสไวทีดีเนาะ แกมีกล้อง แกมีกล้องเว็บแคมเนาะ พี ซี อ่ะ แต่ด้วยความที่ว่าโน้ตบุ๊กอะไม่ได้ซื้อกล้องอยู่แล้ว โน้ตบุ๊กกับโน้ตบุ๊กเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นเก่านะ ไม่มีกล้องครับผม ไม่มีกล้องเลยเห็นไหม มันทำให้แบบว่าเปิดหน้าไม่ได้เลย เปิดกล้องไม่ได้เลย เลยพอเปลี่ยนรูปอวตารใช่ไหม ก็เลยทำได้แค่ว่าคุยแบบเปิดไมค์ เปิดไมโครโฟนอย่างเดียวเลยเห็นไหม อ่า เปิดไมโครโฟนอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วเวลาร้องเพลงเนี่ย เหมือนกัน ต้องเอาเปิดสตูดิโอในโน้ตบุ๊กใช่ไหม เปิดสตูดิโอใช่ไหม นะครับ ปิดติ๊กเอานี้ออกก็คือขจัดเสียงสะท้อน เสียงสะท้อนเนาะ แล้วต้องเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ย ผมเนี่ยต้องเปิดดังๆลำโพงดังๆเลยอะ เปิดเสียงเพลงแทน นะครับ เพราะก่อนในที่เคยเปิดใน YouTube ในคอมแล้วปรากฏว่าเสียงดนตรีไม่ออก ขนาดเปิดสตูดิโอแล้วเนาะ เออ นะ อันนี้กลุ่มของ Messenger เนาะทุกคน ผมยังไม่เปิดเผยเนาะ นะครับ อันนี้คือมีปัญหาเรื่องกล้องนะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ สำหรับทุกๆคนเลยที่ทำให้ว่าเจ้าบ้านเขาแบบ อาจจะไม่ค่อยรับผมอะเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม คือโน้ตบุ๊กผมไม่มีกล้องนะครับ ไม่มีกล้องตั้งนานแล้ว ไม่มีกล้องเว็บแคมเลย ก็ไม่ได้ซื้อด้วย แล้วได้เงินค่าทางค่ารถสดไปเนี่ย ตอนที่ไปงานออทิสติกล่าสุดเนี่ย ปรากฏว่า คือกะว่าจะซื้อหลังรับปริญญาเนาะ ปรากฏว่า ผมก็เช็คดูราคาเรียบร้อยแล้ว ราคาก็เงินก็เพียงพอเนาะ แต่ปรากฏว่าไงครับผม วัน วันพุธที่ ยี่สิบสาม เดือนที่แล้วเนี่ย ปรากฏว่าคนในครอบครัวผมมายืมเงินครับผม โอ้ ผมนี่เบื่อจริงๆกับเรื่องยืมเงินเนี่ย อ่า เรื่องนี้ผมขอไม่พูดเยอะเนาะ คนในครอบครัวผมยืมเงิน ตอนนั้นยืมเงินไปจ่ายค่าไฟ เพราะว่าถ้า ถ้า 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 ถ้าไม่ได้ยืมเงินเนี่ย ค่าไฟโดนตัดแน่นอน ไฟโดนตัด ไม่ใช่สิ ผมจะพูดยังไงเดี๋ยวคือหมดคำจากคำพูดอะ ไฟ ไฟจะตัด <laughs> นะครับ ค่าถ้าไม่จ่ายค่าไฟนะ โดนตัดแน่นอน อ่ะ เอาก็เอานะ หูแล้วนี่คือแบบ หูแล้วนี่เซ็งไม่หายนะขออภัยด้วยน้องทุกคน ไม่มีกล้องเว็บแคมนะ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการว่าเอากล้องเนี่ยมือถือเนี่ยขึ้นมาแทน ขึ้นมาแชร์แทนแหละตอนเนี้ย อ่า อันนี้คือข้อเสียของ ของผมเองเนาะ กลุ่ม Messenger กับกลุ่ม Messenger ก็เข้าสายไม่ได้ ก็ต้องเอามือถือมาแทนอ่ะ อ่านกลุ่มอย่างเดียวเลยนะ ในคอมเนี่ย อ่านกลุ่มได้อย่างเดียวเลย เข้าสายไม่ได้เลยนะครับ เพราะปกติคนในกลุ่มส่วนใหญ่จะกดวิดีโอคอลแล้วกดกล้องวิดีโอคอลซะส่วนใหญ่เนาะทุกคน ถ้ากดโทรแบบปกติเนี่ย เนี่ย กดโทรแบบปกติเนี่ย ก็สายได้กลับปกตินะ นะครับ อยากจะเปิดให้ดูเลย <coughs> อาจจะมีหวัดลำคอนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยน้องทุกคน นี่คือสาเหตุยืมเงินอีก คือผมนี่แบบ ทำไมต้องเจออะไรก็ไม่รู้ เหตุการณ์ร้ายๆนี่ก็ไม่พอ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันโทร มันโทรได้อันนี้ได้เดียวเลยนะ อันนี้คือโน้ตบุ๊กผมนะ โทรได้นี่อันนี้อย่างเดียวพอ กดวิดีโอคอลเข้าสายไม่ได้เลย คือทางออกเราก็ต้องซื้อกล้องเว็บแคมอะ แล้วก่อนนี้คือเคยซื้อ เออ เคยติดตั้งโปรแกรม โอ บี เอส Studio ไป มีหลายคนเขาถามผมว่า นะครับ <coughs> นะครับผม อันเนี้ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นี่ครับผม อันนี้รูปโปรไฟล์ เดี๋ยวจะเฉลยให้ดูเลย อันนี้คือโปรแกรม โอ บี เอส Studio นะครับผม มีคนถามว่ารูปนี้คือรูปอะไร มันเป็นโปรแกรม โอ บี เอส Studio ครับผม ตอนนั้นมีแฟนคลับผมมาถามอยู่เนาะ เนี่ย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 รูปเนี่ย โอ บี เอส Studio เลยนะครับทุกคน นี่ครับ อันนี้เป็นโปรแกรม โอ บี เอส Studio ครับผม ที่เคยอัดคลิปโทรคุยในกลุ่มนะครับ <coughs> แล้วบนเดสก์ท็อปนี่ค้างไว้เนาะ โอ บี เอส อะ ตอนนั้น โอ บี เอส เปิดกล้องไม่ได้นะครับ แล้วผมถอดติดตั้งไปแล้ว แล้วปรากฏว่า โอ บี เอส เนี่ยยังค้างอยู่ นะครับผม ก็เลยทำให้ ก็เลยทำให้ บอกไม่ถูกอ่ะเนาะ พอถอนติดตั้งปุ๊บ พอติดตั้งใหม่ โอ บี เอส ใหม่ โอ รูป รูปโปรตา โอ บี เอส โอ บี โอ เนี่ยหายไปเลย นะครับ อันนี้คือข้อเสียผมเลยว่าทำไมถึงว่าเปิดกล้องไม่ได้นะเนาะ กล้องเลยทำให้จอดำเลย ดำปิ๊บปีไปเลยเนาะ ก็เลยมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อันนี้แทน รูปโปรไฟล์ผมอวตาร StreamYard เนี่ยคือประเดิมอันนี้เลยนะวันนั้นก็ขึ้นไปบ้านของพี่พี่แพตตี้นะครับ ตอนนั้นเป็นท้ายๆแล้วเนาะแชร์ไลฟ์ครั้งสุดท้ายของของพี่แพทอะช่องของพี่แพตตี้นะครับเพราะว่าพี่แพทนะตอนนั้นผ่านแล้ว แล้วก็ มาไลฟ์เผื่อให้พี่เล่อะพี่เล่ตามเดียวนะครับผม นั่นแหละ อันนี้คือประเดิมเลยนะครับรูปโปรไฟล์ผมเนี่ย รูปโปรไฟล์ผมเนี่ยนะครับผม อันนี้คือประเดิมเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นใช้ยาวเลยนะครับผม เปิดกล้องไม่ได้เลยจริงๆนะเวลาไปขึ้นบนเวทีอย่างเงี้ย มีปัญหา มีปัญหาเรื่องยืนยันตัวตนตลอดเลยนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ว่าอะ เคยคิดจะทบทวนกลับไปทบทวนตัวเองถึงสองรอบมั้ง วันนั้นเป็นวันวันแม่แห่งชาติกับสิ้นเดือนที่แล้วนะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนแหละที่ไม่ทิ้งกันเนาะทุกคน นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ผมผมเองก็แบบ นะครับผม โอเคนะครับผมก็โอเคขอบคุณทุกกำลังใจเนาะนี่คือเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะกับเล่าประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆเนาะ ในเจออุปสรรคผมที่มันมาเนาะ แล้วพอเจอเหตุการณ์แย่ๆของเอ่อ เอจำสิบแปดบุกเข้าไปตอนที่ไปแชร์บ้านพี่อีทอะตอนนั้นลูกโดมเนี่ยชวนผมขึ้นมาบนเวทีด้วย นะครับผมคุณลูกโดมเนี่ยคุณโดมชาชาเนี่ยคุณชายโดมเนี่ย ขึ้นมาบนเวทีนะครับผม ขอไว้สิ่งเดียวด้วยนะครับผม อิ่มนะครับผมวันนั้นทอม อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลย นี่ครับผมอันนี้คืออันนี้คือเหตุการณ์ที่เจอเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดเนาะ ก็คือโชว์ไอ้เรื่องของมีคนที่ไม่หวังดีเนี่ยเอาลูกของพี่หนุ่มเมืองชลเนี่ยเอามา เอามาขึ้นบนเวที ทั้งทั้งที่พี่หนุ่มเมืองชลเขาไม่ได้มาเม้นเลยเขาไม่ได้มาไว้บ้านพี่อีทเลย นะครับ แล้วฝรั่งเนี่ยไอ้เจ้าฝรั่งเนี่ยฝรั่งที่ไม่หวังดีเนี่ย มาป่วน มาป่วนบ้านพี่อีท โชว์รูป ไม่เหมาะสมสิบแปดบวกเนาะ เนี่ยวันที่เหตุการณ์เจอลูกโดมอะลูกโดมอะขึ้นมาพอดีแล้วลูกโดมเนี่ยเห็นผมใช่ไหมเห็นอมอายคอมเมนต์ใช่ไหม เขาเลยมาชวนผมขึ้นบนเวทีจำได้ นะครับผม อ่าซึ่งพี่จำใสก็เคยเล่าให้ฟังว่าเคยเจอแล้ว นะครับ โอเค อันนี้เลยคือเหตุผลผมว่าทำไมถึงแบบพักแชร์ไปเลยเนาะ ก็เลยต้องเปิดกล้องไงเวลาเปิดกล้องเนี่ยไออย่างกรณีของเปิดกล้องเนี่ย นะครับผมโอเคนะครับก็ อันนี้แหละคือที่ทำให้มีโอกาสจะแบบ นะ ขออภัยด้วยเนาะทุกคนโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับผม